เล่นนอกเกมกันวุ่นวาย อันโป แลกเดือด นักชกอิหร่าน ศึก RIZIN กติกาพิเศษ การแข่งขันชกมวยศึกพิเศษ RIZIN เดเคตระหว่างรุกิยะอันโปคิกบ็อกซิ่งชาวญี่ปุ่นกับซีนาคาริเมียนคิกบ็อกซิ่งชาวอิหร่านที่ไซตามะซูเปอร์อารีนาในเมืองไซตามะประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา โดยไฟต์นี้เดิมทีนักสู้ชาวญี่ปุ่นจะต้องเจอกับไรอันกาเซียแชมป์โลกรุ่นไลท์เวทของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี แต่ทางด้านกำปั้นชาวสหรัฐถอนตัวออกไปเนื่องจากอาการบาดเจ็บทำให้เรียกตัวซีนาคาริเมียนนักสู้จอมตุกติกอดีตแชมป์เคหนึ่งรุ่นครุยเซเวตมาชกแทน ซึ่งการชกครั้งนี้ใช้กติกาพิเศษชกแบบมวยสากลทั้งหมด หก ยกยกละ สอง นาทีแถมทางด้านรุกิยะอันโปยังต้องแบกน้ำหนักมากถึง สิบหกจุดหก กิโลกรัมเลยทีเดียว เกมการชกเป็นไปอย่างดุเดือดอย่างไรก็ตามเหตุการณ์วุ่นวายมาบังเกิดในยกสุดท้ายเมื่อซีนาคาริเมียนใช้แขนฟาดเข้าที่หน้าของนักสู้เจ้าถิ่นซึ่งถือเป็นเรื่องผิดกติกาทำให้กรรมการต้องเข้าห้ามและเกมหยุดไปชั่วคราว อย่างไรก็ตามหลังกลับมาชกกันใหม่ทางด้านรุกิยะอันโปก็ใช้แขนฟาดคืนเช่นกันทำให้เหตุการณ์วุ่นวายนักสู้ทั้งสองคนไม่มีใครยอมใครและกลายเป็นเหมือนการทะเลาะวิวาทมีการใช้ศอกจนโดนกรรมการทำให้ทีมงานผู้ตัดสินหลายรายต้องวิ่งขึ้นมาห้ามหลังเหตุการณ์สงบลงการชกดำเนินต่อไปจนครบหกยกและเป็นทางด้านรุกิยะอันโปที่ได้รับการชูมือให้เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้ สามถึงศูนย์ ขณะที่ทางด้านซีนาคาริเมียนที่สองไฟหลังถูกจับแพ้ฟาวก็ออกอาการไม่พอใจถึงกับหยามเหยียดว่าคู่ชกเป็นพวกอ่อนแอและไม่สามารถเอาชนะน็อกตนได้